พี่น้อง มาเบิ่งมันรุ่นใหญ่เฮา ต้นท่วมหัวยันมือแล้วนี่ พู้นน่ะ สูง สูงคัก ยังทันได้ใส่ปุ๋ยเร่งแป้งเร่งหัวเด้พี่น้อง อันนี้หัวแต่ใส่แต่ปุ๋ยทั้งฉีดทั้งใบ ปุ๋ยเกล็ด ใส่แต่ปุ๋ยเกล็ด หัวมัน หัวใหญ่กว่าแขนกิ่วแล้ว ฮอดสิส่ำขากิ่วแล้วเนี่ย หัวมัน หัวใหญ่ หัวใหญ่แล้ว มันก็ใหญ่ หัวอันนั้นหัวดก อันนี้บ่ค่อยดกนี่ หัวใหญ่นี่ มันหมู่นี้ได้ 4 เดือน 5 เดือนแล้วเนี่ย มัน 4-5 เดือนแล้ว คันราคามันดีๆ ให้ก็ไคแน่ล่ะพี่น้อง หัวมันใหญ่ ดกอยู่นี่ บางต้นก็ดก ถ้าราคามันเป็นอยู่จั่งซี้นะ โอ้ย แย่ ราคาขึ้นได้ 2 บาทกว่า 3 บาทนี่ไคแน่ อันนี้ต้นนี้เป็นใบหงิก เป็นโรคใบด่าง มันรุ่นนี้มันมีต้นมันตาย ช่วงมันแล้งมีนาน่ะ ช่วงกุมภามีนามันแล้ง แล้งแล้วมันตาย ต้นมันก็สูงดี แต่ต้นนั้นต้นบ่ค่อยใหญ่ หัวสิใหญ่บ่เนี่ย แต่ก็อีกหลายเดือนอยู่ดอกพี่น้อง ค่อยสิได้ขุด อันนี้หมู่เฮาปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษา พฤษภา 6 เดือนแล้ว 6 เดือนแล้ว ได้ 6 เดือนแล้ว มัน 6 เดือนมันก็หัวใหญ่แล้วเนาะ แต่ราคามันนี่แหละ สิเป็นจั่งใด โอ้ หม่องนี้เป็นโรคใบด่างหลาย ใบหงิกเบิดเลย หม่องนี้ต้นบ่ค่อยใหญ่นี่ มันอยู่ใกล้ป่าสัก ป่าสักหยำมันเลยบ่ค่อยใหญ่ ต้นมันก็ใหญ่ดีอยู่ดอกพี่น้อง หม่องงามๆ มันก็งาม แต่หม่องนี้มันป่าสักมันคุม มันเลยบ่ค่อยงาม